คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สั่งสอน สังหาร สัจจะ สัจจา สัญจร สัญญา สัญญาณ สัญญาประกาศ สันฐาน สัตว์ สัตว์ประหลาด สั่นเครือ สันติ สันติธรรม สันนิษฐาน สัมผัส สัมพันธ์ สำริด สาคร สาปแช่ง สามัคคี สายลับ สายสร้อย สารพัด สาหร่าย สาหัส สำคัญ สำคัญว่า สำเนียง สำเพ็ง สำราญ สำลัก สิงขร สิงโต สิทธิพิเศษ สิทธิศักดิ์ สีคราม สีซอให้ควายฟัง สุขทุกข์ สุขสันต์ สุนัข สุราษฎร์ธานี สุริยวงศ์ สุริยัน สุริยา สูญสิ้น สู้ยิบตา เสงี่ยม เสด็จ เสด็จกลับ